สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Cho กันอีกครั้งใน Succulent Creations by Cho คลิปนี้นะคะ ก็เกิดมาจาก คลิปที่ยังตัดต่อไม่เสร็จนะคะ Cho ได้ทำการขยายพันธุ์ต้นนี้ค่ะ Aloe vera หรือว่านหางจระเข้ นะคะทำการแยกหน่อออกมา แล้วก็เหลือ 3 ต้นที่ไม่มีกระถางจะใส่ Cho ก็เลยเกิดไอเดีย นำน้องมาจัดรวมกันในถ้วยเซรามิกนะคะ โดยที่ นี่นะคะเซรามิกจะมี 3 สีหลักๆนะคะ สีเหลือง Cho ก็เลยใช้ต้นนี้ค่ะ Sedum Acre นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับสีเหลืองของเซรามิกอันนี้ ส่วนสีฟ้า ก็จะสอดคล้องกับสีของ Aloe vera ต้นนี้นะคะ สีฟ้าอมเขียว และสีแดงนะคะ Cho เลือกใช้ต้นนี้ค่ะ Crassula capitella 'Campfire นะคะ ซึ่งมีสีแดงนะคะ สอดคล้องกันกับสีแดงของถ้วยเซรามิกนี้ จะมีขั้นตอนการจัดยากง่ายอย่างไร พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ สิ่งที่ Cho จะใช้ในการจัดไม้อวบน้ำวันนี้นะคะ ก็คือ ถ้วยเซรามิกค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านมือสอง แล้วก็มาเจาะรูที่ก้นนะคะ ตาข่ายค่ะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ดินค่ะ ดินปลูกไม้อวบน้ำนะคะ ผสมเพอร์ไลท์ ส่วนไม้อวบน้ำที่จะใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้ 3 ชนิดด้วยกันก็คือ Aloe vera ว่านหางจระเข้ค่ะ กุหลาบไอริส แล้วก็ต้นที่ 3 ก็จะใช้ต้นนี้นะคะ แพรทอง ต้นนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ได้ใช้ จะใช้แค่ต้นนี้ ใช้ว่านหางจระเข้นะคะ 3 ต้น วางไปเลยค่ะ 3 มุมแบบนี้ ก็ตามด้วยดิน แล้วก็ตามด้วยกุหลาบไอริสนะคะ 2 ด้านตรงนี้กับตรงนี้ เห็นว่ายังมีช่องว่างอยู่ตามขอบกระถางนะคะ Cho ก็จะใช้ต้นนี่ค่ะ แพรทองนะคะ ในการปิดช่องว่างรอบๆ เลือกตัดมาเลยค่ะ แล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ จะเห็นว่าจะมีช่องว่างนะคะ อยู่ตรงกลางนี้ก็หาหินสวยๆนะคะ มาใส่เพื่อปิดไม่ให้เห็นดินนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ก็จัดให้สวยงาม ก็รดน้ำนะคะ พอเป็นหยดๆ เพื่อให้ดินมีความชื้น คือเนื่องจาก ต้นว่านหางจระเข้โชตัดรอจนแผลแห้งดีแล้วนะคะ รวมถึงต้นกุหลาบไอริสด้วย สามารถรดน้ำได้เลย ส่วนแผลทองก็ไม่มีปัญหานะคะ ถึงแม้เราจะตัดแผลสด ก็หลังจากชำค่ะ รดน้ำได้ ก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ มีอากาศถ่ายเทได้ดี แต่ห้ามโดนแดดโดยตรงนะคะ ประมาณ 1 เดือนค่ะ เมื่อเขามีรากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ ถึงจะนำออกไปเจอแดดได้ค่ะ ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หรืออาจจะพอเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆเกิดไอเดียนะคะนำไม้อวบน้ำที่ดูธรรมดาธรรมดานะคะ มาจัดรวมกันนะคะ ก็สามารถทำให้ดูสวยแปลกตาและไม่เหมือนใคร จะทำเป็นของขวัญของฝาก หรือว่าจะนำมาตกแต่งบ้าน ก็ ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ แถมดูแลง่ายอีกด้วย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ